แค่นั้นผู้มีสติแน่ ความรู้เกิดพบขึ้นมาเลย มันเลยมีดวงตาเห็นธรรม แล้วก็พิจารณาต่อไปนี่เป็นพื้นฐานขั้นต้น ในด้านธรรมะทางใน เหมือนตามตัวอย่างอย่างหลวง ผู้ใหญ่ผู้มั่นคนไปเทศแต่พวกมูเซอร์อยู่ทั้งบนหลังเขา ถ้านั้นคนหลวงผู้เทศไปน้ำบ่ได้อยู่ท่านต่ำเขาสูง หลวงผู้อ่อนศรีซึ่งอยู่ ท่าบ่อนั่นก็ไข่ ไปเบิ่งแล้วถามว่าใครอยู่นี่เท่าไปก็ พ่ายของไปผู้เดียว ไปถึงเนี่ยมูเซอร์ เขาไม่ได้ภาษากันนะ เรานั้นมึงหยาบหยาบปัน บ้านนอกเขาเคยเห็นรถเส้นเครื่องบิน โอ้ไม่ได้ภาษากัน แต่จะหามันอยู่เยอะได้ตามจะชอบออกไปบิณฑบาต หรือบาตออกไปเขาว่าอยากแลนหูว่าบางมือหรือว่าอยากเห็น แต่ไม่พอปากวางเลยคำมา ว่าอะไรยังไม่ฉันมัน ไปมือสองก็แลนหูว่าบางมือคือว่าถ้าผู้เฒ่าผู้นุ่มเพื่อได้ว่า เขาก็เคยเห็นแต่ก็เกิดขึ้นมา ไปหอดมือสามไปอีก เอ๊ะมันจะว่ายักภาษาคนดีตัว ไปก็เลยใส่ภาษาใบ มิตรบาทไปยืนนี่แหละ เป็นใส่มือเอา แต่ว่าเอาของมาใส่ในบาตรนี่ว่าเอามือเห็น แต่เขียวว่าจะบาตรนี่มาใส่ปากเจ้าของ เขาเลยรู้จักว่าโอ้มันจะมาหาอย่างกินอยู่บัด แล้วก็เอาของมาใส่บาตรอีก เดินเดี๋ยวมาใส่แล้วก็พอได้ฉัน เมื่อหลังมาไปก็เล่นมาสิ แต่ฟังเทศก็บ่จักฟังเทศว่าจังไง คนก็เดินจงกรมอยู่ไปเบิ่ง เราคนเดินหาอย่างน้อยว่าอย่างแนว แต่ว่ามีคำสอนมาสอนได้จะพุทโธตัวเดียว ให้ว่าคนนี้ได้ว่า เหตุงานด้วยแบบนี้ก็ให้ว่าอันเดียวนึกถึงสิ่งให้รู้อยู่นี่ว่า แต่ซ้ำพวกเราเนี่ยก็เฮ็ดให้ลำบาก ไปกินข้าวกินน้ำไปอยู่จังไรเฮ็ดว่าอยู่แต่คนเดียวจนนอนหลับได้เลย มันกับหัวหน้ามันกับผ้ามั่วเลย นั่นไม่ใช่พุทโธอันเดียว ให้เสียอย่างให้กับ พุทโธพุทโธอยู่สั่นรู้อยู่แต่กระทั่งไม่ เรื่องจริงคนมองเห็นอุปนิสัยของหัวหน้า ก็จะรู้เรื่อง มันก็หมุน ดันขึ้นไป เดินไปขึ้นเขาสูง เราเสียหยาไปเสียหยาไปพุทโธอยู่ ใกล้จะออกพรรษาเนี่ย เกือบ3 เดือนเลย ไปยังไม่ได้พุทโธกัน จิตใจมันล่องจังหวะนี้ลงมันล่องถึงธรรมมันล่องเป็นสมาธิเสีย ล่องพบเข้าไปถึงที่เกิดความรู้ขึ้นหมด รู้ทั้งด้านภายในไปเลย เอ้ยดีอกดีใจแล่นมาหาคนเลย ว่าอย่างนี้ แต่พอว่านิดเดียวก็รู้จักละ นั่นละธรรมะของเรา ถ้าเราไปโสตามีดวงตาบนทัด แต่ผู้นี้ก็ว่าให้มุ่ยเองหมด ไทยบ้านผู้นี้ก็ซี่แต่ผู้หัวหน้าอยากเป็นคือผู้นี้อยากเป็นคือผู้นี้หมดเลย แต่ผู้นั้นสอนหมด แต่ผู้ที่ได้ง่ายๆสิ่งก็ มีหลายคนตัวอย่างแถวสกลนี่ก็มีเหมือนกัน ในเมื่อเช้าอะไรนี่อย่างนี้นะอายุ110 ปีแล้วยังแข็งแรงอยู่นี่ นี่เป็นผู้ผสมมันไปสอนให้เราพุทโธกัน เห็นธรรมะทางในแล้วมันก็สดชื่นเบิกบานยุ่งกัน มีเครื่องอยู่นี่ มีวิหารธรรมเครื่องอยู่ของใจมีหลักคิดหลักใจ ของเรานี่มันเป็นยาบำรุงหัวใจเป็นอาหารของใจแหละธรรมะ วิ่งเพ่งตามสัญญาอารมณ์ต่างๆในเมื่อยเลย คล้ายๆเขาทำงานในด้านร่างกาย ทำประสบมันก็ลา จิตใจเรามีเวลาพักผ่อนวิ่งตามสัญญาอารมณ์ต่างๆก็ลาด้วยกัน อันนี้วิธีฝึกหัดจิตใจมีหลายแบบ มาแต่ ให้คิดสงบเนี่ยเป็นหลัก ถ้าพระเจ้าอย่างนั้นฝึกหัดจังเลยมันก็ว่าได้เรื่อง นี่แต่เจ็บแต่ปวดแต่เมื่อยแต่ละแต่ง่วงแต่เหงานั่งไปก็ไม่ค่อยเลย อันนี้ต้องเอาสัจจะว่า หรือไปอยู่บนในป่าในดงมัน เสือได้หลาย หรือผีได้หลาย ต้องไปอยู่สัญญาผู้เดียวไปอยู่กับหมู่ไป แบบเป็นหลวงปู่ใหญ่ไปเองไง เอาไปในภาวนาคิดใจว่าเราล่วงไม่ได้มันเพิดมันเพิดอะไร ผู้ใดสิ่งสำคัญมันบอกไปเลย ไปอยู่ผู้นั้นเนอะ คำว่าบอกว่าความได้หนีจากนั้นหนีความไม่ได้ไป ย้อนไปได้ก็ได้ไปสั้นสายได้ตาไปก็ไป เพราะฉะนั้น ของว่านั่นแหละเป็นอาจารย์สอนให้มันลง มันย่านมันจะมีความสำรวมและมีการระวัง คันบ่กลัวบ่เกรงบ่ย่านมันบ่มีความระวังความระวังตัวนั้นเป็นตัวสติ ย่านตายก็ระวังตอนนี้คนเฮา ทีนี้งูหน่อยงูใหญ่มีเสียงอะไรอะไรก็ตามต้องระวังตัว ปัญญาตายต้องระวังหรอก หรือคำว่าอะไรไปเยอะตั้งแต่ใช้นั่งเอา ตั้งสัจจะที่นั่งยกมือนี่ที่นั่งมัดขึ้นสมุเสาแล้วเสีย6 ชั่วโมงแล้วแต่เขาจะกำหนด แต่ว่าอย่าให้ ล่วงสัจจะตั้งไว้ได้ตั้งดันไปหรอก มันจะเก็บสิปวดสิยังก็ไม่ได้เกี่ยว แบบนี้ก็เลยสติง่ายขึ้นเอาขันติคือความอดทนตัวเป็นตัวสติ ขันติแก้กล้าของมันก็เลยเป็นสติขึ้นมา จะนั่งยกตลอดขึ้นสมุเสาได้ว่าเอาหลดบ่ย่อมพลิกบ่ย่อมจริง อยู่เป็นสัน หรือจะ3 มื้อ 3 คืนก็ว่ามันก็ ผู้หนึ่งผู้สอนอย่างนั้นต้องเอาสันนี้ แล้วเจ้าของเนี่ยว่ามันยากคนเลย นั่งยกตั้ง5 มื้อก็พอขึ้นอยู่ไปก็ได้ไป มันจะย่อม เมื่อฉันจะหันน้ำ นี่น้ำกาหน่อยๆก็เลยทิศก็ล่างก็อะไรอย่างเงี้ยก็มันซึม โอ้ยไม่เลยสู่ไปมันน่ารกวัดก็ขุมเลยมาอยู่หัน นั้นก็ตามแต่ยังว่าตั้งสัจจะไว้แล้ว นี่แค่ตายคนจะสิเลยตายไปเลยตายแล้วมันจะเก็บไปเลย นักเขามันก็ ผ่านได้เลย พอผ่านแล้วมันก็โอ้ยมันเป็นซ้ำได้อย่างไรมาเฮ็ดเหลี่ยมสิมันเรื่องทรมานใจเจ้าของมัน ใจนั้นมันหลงไปตามสัญญาทางนอกไปแห้งเลย แต่เขาสอนเขากันมันได้ประโยชน์กันนั้นผู้รู้ผู้ใจมันว่าจังเรื่องสิมันซ้ำเล็กน้อยซ้ำทารกกัน มันผู้นอกขวงเนี่ย พอใจเนี่ยสัมปยุตไปด้วยอำนาจไฟทำ หาทางออกอยู่ตลอดเวลา การถ้าดันเขาถึงทีเลย มันสู่ห้องไม่ได้หรอก คือห้อง ซี่ไม่ผุนไม่นี่แหละ เอาใส่ลงในหัวเก่าหนึ่งไฟจี้เขาจี้เขาจะมันก็มันจะได้มันก็ทะลุหนาไปได้มันก็ทะลุ ไม่ได้สิหนาสิบางสำเร็จ การเท่าเทียมที่จริงอย่างแต่ว่าไม่เห็นเพราะเป็นพิธีที่หลายไปมากคนนั้น ไม่เห็นที่เลย นั่งอยู่มื่อนี่ไม่ได้นั่งตายอย่างคนหรอก แต่ตายด้วยแนวอื่นแห่งหลาย เราต้องเลือกต้นกันนั่นนี่ กิน ติด ยาฟิน เฮโรอีนกัญชาอย่างหลานมันยังตายหลายอย่างมั้ง แต่ว่านั่งสมาธิตายนี่ไม่ค่อยเห็นเนี่ย แต่ว่ายังได้ผลนี่ พอผ่านพ้นไปจะเกินหนึ่งเลย มันสิมาเท่าไรก็มาหมด ความสุขเวทนา ไปหนีไปยังมุมไหนก็ได้มันจะคนอยู่ มันก็ได้เสกสรรขึ้นมันใจเขาเนี่ยเป็นผู้เสกสรร ที่เก็บหันที่ปวดนี่ สีง่วงสีเหงาก็มันใจตัวเดียวนี่แหละภาพเป็น ตันสติก็ไปถึงมันโอ้ยทิ้งไม่ได้หรอกไป มันแนวมันฝึกปืนนั่นฝึกตัวใจเขาเนี่ยมันหาเรื่องมันเกิดประโยชน์ มันถ้าผ่านไปแล้วได้ผลก็มันทนไม่ใจเอง แต่ถ้าดามันไปยังไงมันก็จะเห็นอย่างตายมันก็ได้ประโยชน์ของตัวโอ้ยก็บ่อยากไปของมัน โง่ตายไปนั่นตัวของมันเป็นอย่างนี้ได้แต่สิได้ดอกได้เจ้าของ คือมันได้ประโยชน์ของใจเองนะ แต่ใจตัวนั้นหาทั้งฝึกหนักเพื่อไหนมัน เพราะว่ายังเดินปันนั่นนี่ แต่เขาว่าดันเอาเนี่ย มันจะเอาเก็บเอาปวดเอานั่นเอานี่มาใช่ก็จะย่าน เป็นไปแค่บรรวาก็ได้ลองน้ำเขาเต็ม เดี๋ยว มันหาเรื่องไว้หรอก เดี๋ยวมือสิพ่อมีทำเมื่อนอนมันสิเมื่อทางนั้นตอนนี้เสียงานนั่นงานนี่ เดี๋ยวย้อนโลกเข้าโลกนั้นมันกำเริบท่ามันสัญญาแล้วก็จะหาทางออกนะ ยังก็ตามเอาตายเป็นเดิมพันหมด นี่พูดคนเดียวอีก ยังทำหา ได้ประพนาเหมือนกันหมอนั่นก็เห็นอย่างสิตายกัน ตายเย่คนหูเดียว ไปเยอะทำราชขาม นี่ก็ เสือมากก็ย่านตรงนี้หนีนั่นก็เลย พวกคือว่าย่านเสียสัญญากัน ไปอยู่คนไหนมีย่านได้เสือกันเดียว กูจะเอามันกันนะว่าสมเด็จจะไม่ไปไปไปครับ มันนั่งอยู่แถวบ้าน หน้าในเนี่ย เสียงเสือห้องไปอยู่ทำผู้เดียว ตายกันตายก็ถึงนั่งมันก็ สัตว์ เอาอย่างเนี่ย สัญญาตัวนั้นมันพาเสือมาก เสียงมันจะสีบเลยรู้ไหมดึงกันมาอยู่ใกล้ๆปรากฏว่าเสือกระโดด ยองมุนอ้อยไปเลย นึกชีวีว่ามันตาย นั่นคือคิดลงเนี่ย พอย่ำตีสบายต้องรู้สึกตัวกัน โอ้ อะไรเจ้าหัวจักรสชาติของความสงบ คิดว่ามันเสีย เอาไปกินแล้ว มันถึงขนาดนั้นมันหยาบไปในเรื่องของใจมันหลงไปนั่นนี่ มันได้ประโยชน์ก็ไม่ได้ประโยชน์ใจอย่างนี้ มันลงเลย แต่มันมีกระเทศเรียนทั้งนอกเลยโอ้ย เนี่ยควรมันยากไปหน้านับประกัน ถ้าผู้ว่ากล้าไม่ได้ขี้ข้างหน้าหรอก แต่ผู้ยังไม่ได้แท่งกันนั้น ไปลองเสียงหลวงปู่มหาบัวนี่ตามไปเล่ากัน คนอื่นมาก็อดเขาหรอกคือเข้ามือ10 มือ15 มือเขา พอนไปพอนไปว่าสัน ทำแบบว่านอนนี่ว่าใครได้เรื่องว่าจะว่าคืออดบ่ได้ มาขั้นนี้ก็มาฟ้อนที่แรกฟ้อนสันเนี่ย สันยับลงยับลง เพราะมันได้เรื่องแล้ววันนี้ฟ้อนสันคอยขยับสันขึ้นให้มันหลายขึ้นให้เรื่อง ถ้ามันจะถอยอีกถอยไว้อีกก่อนหาทางไม่กินเขาไป มันทรมานทั้งหมด บางคนมันเอาแบบว่านอนเอาจะพ้นได้แบบไหนเอาหมดกัน เราจะควบคุมได้มันจะแตกต่างของเขาอย่างเขากิน มีหลายแบบเรื่องคุณบาถึงสร้างหนึ่งแบบนี้แบบว่านั่งคนเนี่ย แต่นั่งบ่ได้กันสู่บ่ได้กัน เราจะขอแนวทั้งนั่ง ให้ได้มันนั่งเนี่ยสู่กับทุกข์เขาไปใช้หน้านี่ให้แนวอะไร คนหยาบคนหนามันเอ็ดสู้ มันได้คนละแนวมันย่อมคนละแนวใจ มันจะว่ามันก็มีย่อมใจเลยว่าจะเอาตั้งเด็ดขาดตรงนั้น สามารถท่านก็ไม่ได้นานอะไรกันเนี่ย ไปถึงแบบนี้ แล้วว่ามันก็ไม่ของเช่นนั้น นี่นั่งก็กัน มันแน่นเขาแน่นเขาก็ย่านตายใช่ไหมพระเจ้า ที่เราจะเขาก็ย่านเนียนเนี่ยแต่ภาวนาต้องกันเลย ผู้มหาบัวก็คนชาวมหาบัวก็มูหลาย หรือว่าคือหน้าใน โอ้ยนั่งลอยไม่ได้เนียนหันใจก็สิบ่ได้ นักเขาก็จะได้กับช่างไรเด้อว่า แน่นบัดเลยที่เห็นลิ้นกระดกนิดเดียวเสียว่าได้แข็งคือวัดทั้งตัวเลย ที่ดีดนิ้วมือบางสิ่งว่ามันก็ว่าได้แข็งกี่ดีเลย มันจะเป็นอย่างนั้นจะตายกันไม่ตายเลยนะ กำหนดบางหล่นเมื่อไม่ได้หันเอาทั้งสี่แน่นเลย นักเขาระเบิดก็จะรู้ระเบิดอยู่เลย ต้มมันไม่เลย โอ้จงสันจิตเป็นสมาธิอะไรก็ต้องอาศัยสติ ขณะในมหาสติปัฏฐานเนี่ยโอ้เป็นไปได้เรียนขนาดนี้เลย ทุกอิริยาบถซึ่งแสดงออกให้รู้อยู่ทุกระยะ ที่กระดิกมือไปข้างใดหันหน้าไปข้างใดที่เดินก้าวขาใดขาใดก็รู้อยู่ตลอด นักเขาจะว่า ให้รู้อยู่ทุกระยะทุกลมหายใจทั้งเข้าทั้งออกเข้าก็หัวจักออกก็หัวจัก คอยหัวจักแข้งหัวจักเขาซ่าเขาเลี้ยวให้หัวจัก ถ้ารู้อยู่สั่นแสดงว่าเป็นผู้ประมาท ถ้ายังห่างๆยังคอยรู้ใจเป็นแสดงว่าคนตั้งอยู่ในความประมาท รักษาจิตใจบ่ได้ จิตใจนี่ต้องที่ยิบแหละ รู้ยุตุกยะที่เราอยู่กับหูจัก ที่คบที่ฉันที่ไปที่มาที่ครับที่ซ้ายที่ อยู่รูปใดวิธีใดมีสติประจำอยู่ครับ ถ้าผู้ไม่มีสติก็ มีแน่ก็หลงหน้าหลงหลังไม่เพราะกระทบกับอารมณ์ อย่างคนไปบ้านเนาะคนไปในบ้านบ่ยังแน่เอาล่ะ เพราะฉะนั้นก็แล่น หนีไปซื้อแล้วเสียกับไพ่ของต้องเขาเข้าไป มันไม่อย่าง บางคนก็จะเอาขาเอาสิ่งไปเลยแบบพลาดไปเลย มันหลงไปซะเนี่ยแสดงว่าสติว่าไม่เรื่อง มีอยู่ก็ถึงพวกกระเทือนอยู่วันนั้น ลักษณะมีสติต้องรู้ชัดรอบคอบมัดทุกด้าน ต้องจิตใจอยู่ในความสงบ การฝึกหัดสติเนี่ยโหใหญ่โต ให้รู้อยู่ในตัวเจ้าของ ผู้สิคิดใจจะมารู้อยู่ในตัวเจ้าของอยู่ในปัจจุบันธรรมอยู่ทุกระยะ อันนี้ต้องเป็นผู้มีสติหลายสึก จนกลายเป็นมหาสติเหมือนผู้คนมีประจำ สติแก่กล้าคิดใจย่อมเลยมัน อยากให้อยู่เฉยก็อยู่เพราะไม่ทางไป ถ้าคิดใจอยู่ประจำแล้วอารมณ์ทั้งหลายแหล่ต่างๆเขาอยากรับก็เลยเขารับก็เลยรู้ป่ะ มีสติกำหนดอย่างนั้นเขาอยู่กับที่ให้เขามาหา อารมณ์มามันก็ผ่านไปเลย ไม่ได้เข้าไปถึงใจเนี่ยสติครอบครองเลย อารมณ์ดีก็ตามอารมณ์ไม่ดีก็ตามทุ่งต่ำๆสูงสูง โดยสีดาสิ ปล่อยสีขาสีแกงยังกับ มันก็ไปเลยเขาไม่ได้กำหนดเขารู้อยู่สติกับ ใจมันแนบแน่นเป็นอันเดียวกัน อันนี้เรียกว่าเป็นผู้มีสติ เมื่อมีสติอยู่นั้น ต้องการจะให้มันอยู่ในความสงบขาดจากอารมณ์ทางนอกให้มันลงในภวังค์ในภพของมัน แต่ความที่มาสู้ปฏิสนธิมันก็ไปง่าย จะเป็นสมาธิขั้นต่ำก็เลยขั้นกลางก็เลย ไปขั้นสูงก็เลยเพราะมันรู้อยู่ทุกระยะมันหนีไปเสียหมดเลย แต่หนีไปแล้วไปเอาอารมณ์มาทับถมเจ้าของกันยุงเจ้าของกัน นี่โกรธนี่แค้นนี่ยังน่านับประการไปแล้วห่อนๆหนาวๆเจ็บๆปวดๆของมือนี่ สามีสติอยู่กับจิตใจมันว่า มันว่าว่าเลยมันยากสติ ถ้าหากเขามีสติเต็มที่ก็ กระดุกกระดิกไปได้จิตใจกลัวหลาย ใจกลัวสติฉะนั้นสติจะมีอยู่ในธรรมะทุกหมวดเลย ผลสุดท้ายก็จนกลายเป็นมหาสติอย่างพระ ปาเดียเจ้า เรื่องพระวินัยเนี่ยมีตั้งแต่สมัยเนี่ย 21,000 พระธรรมขันธ์ อยู่กับสติตัวเดียว เรื่องมัดไม่ต้องรักษาอย่าง ฉะนั้นผู้คนรู้รอบแล้วคนก็ มีการตรวจตัวโมเป็นผู้ที่มีอาบัติ แม้นเฮ็ดไปก็ตามเฮ็ดบ่ได้มีเจตนา อย่างพระอรหันต์เป็น อาบัติบ่มีเพราะว่าบ่มีเจตนาเนี่ย ทั้งเผลอไปตามเรื่อง แต่อย่างพระ เจ้าคู่บาน เป็นมันตาไว้หงฝนตก แต่เวลาไปเดินจงกรมเนี่ยเขาเอาเสียกให้คนจับไปจับมา แม่งเมาจักในตอนไหนแล้วไข้ก็มี เขาก็ย่างไปรถเขาไม่ได้กำหนดตายจักไหน นั่นไม่เป็นอาบัติเพราะว่าสติเป็นเต็มที่แล้ว ไม่มีเจตนา สติกับใจมันอยู่ร่วมกันไม่เป็นอันเดียวกันแหละ รู้ชัดอยู่ทุกระยะ เมื่อเขารู้โยสันธรรมาทั้งหลายแหล่มันก็ไหลเข้ามาที่มัน เพราะว่าธรรมา มันมาถึงใจก่อนที่มาทางไหนก็ตามมาทางหูก็ขอถึงใจเป็นเสียง มาทางรูปก็ขอถึงใจมาทางตา มาทางจมูกเป็นกลิ่นก็เข้าไปถึงใจมาทางลิ้นรสชาตินั่นก็เข้าไปถึงใจมาทางสัมผัสถูกต้องต่างๆในร่างกายก็เข้าไปหาใจมาข้ามทั้งธรรมารมณ์มันจะเกิดขึ้นกับใจก็หู้ยึดเข้าหันเลย แต่ว่ามีสติครอบครองอยู่หันมันเริ่มว่าไปไหนมาไหนแล้ว เมื่อรับรู้ว่าห้ามว่าให้รู้มันก็ไม่รู้อยู่ซื่อๆมันก็อยู่ในความสงบเลย เมื่ออยู่ในความสงบทับมาถึงมาทางไหนก็ผ่านมาอะไรก็ผ่านไปผ่านไปรู้แล้วละรู้แล้วละเลย รู้แล้วก็ได้เก็บไว้ ปล่อยไปเรื่อยปล่อยไปเรื่อย มันก็ไม่ได้ยุ่งนี่บัง จิตใจมันก็อยู่สบาย ที่สติไปตามแล้วก็เป็นกรรมเนี่ยแต่เรื่องข้างบดี แต่มีสติรักษาใจแล้วเรื่องบาปเรื่องกรรมนี่น้อยแล้ว มันไม่ได้สนใจ คือไม่ได้มีเจตนา รักษาอยู่ตลอด เพราะนั้นเป็นจังหวะธรรมะเนี่ยมันสิดีสิเลิศสิประเสริฐก็ต้องไปผ่านจิตใจหมดอะไรควรมาควรเลือกเป็นในหมดเพราะมีสติครอบครองอยู่ แต่เขาก็ฝึกหัดสติพวกรักษาศีลนี่ก็ฝึกหัดสติทั้งนั้นแหละ แต่ว่ามีสติแล้วความรู้ตัวก็ว่ามีธรรมะต่างๆก็เข้ามาบ่ได้ นี่เป็นแนวอื่นเข้ามาทับถมอยู่ สติเป็นจังจัดว่าเป็นตัวใหญ่เป็นตัวสำคัญในชีวิตของคนผู้หนึ่งผู้หนึ่ง แต่พอขาดสติพับก็เป็นบ้าพร้อมกันเลย คนบัดตัวแต่เป็นในบัดตัว เมื่อเป็นเมื่อมัน เสียแต่สติน่าเดียว ปฏิกิริยาทุกส่วนแสดงออกไปทางว่าแมงสูงขวงไปเลย ของหน้าของหลังไว้อยู่ว่าอะไรก็อยู่ยาก แล้วผู้ที่มาอยู่ร่วมกันบ่ใครถูกขมูกับของ เอาไปแต่ตามจริตนิสัยเจ้าของไม่ได้คำนึงถึงอะไรถูกกันไม่ผิดนั่นก็ พวกมันมีสติทั้งนั้นนะมีอยู่ทางป้องกันไม่ให้เป็นบ้า มันเป็นหลายคนก็เป็นบ้าความหมด แต่มีสติสำรวมระมัดระวังอยู่ตลอด มันหัวใจของดีของบ่ดีต่อ นี่ว่าเรื่องสติตัวเดียวตัวใหญ่กว่าหมู่ วิธีการฝึกหัดใส่คำบริกรรมพุทโธ หรือกำหนดลมหายใจเข้าออกหรือพิจารณาร่างกาย หรือ ยุบหนอพองหนอก็จะวางฝึกหัดสติทั้งนั้นแหละ ถ้าสติก็ไปอยู่ในใจเรียบร้อยแล้วโอ้ยธรรมะ มันลั่งเข้ามาหันละมู่ใดมู่ใดก็เลือกเกิดได้อย่างดี ก็ได้ว่ารู้แล้วก็ได้ว่ามันเป็นปัญญาเลยที่เรา อาการของสติทั้งนั้น ถ้าว่าคุณต้นสติก้อนนี่ สมาธิก็เกิดว่าไรปัญญาก็เกิดว่าไรฌานญาณก็เกิดว่าไร วิมุตติหลุดพ้นมรรคผลนิพพานก็เกิดว่าไรมีสติตัวเดียวสนับสนุนไปจนถึงขั้นสุดท้าย ที่จะไปเอาขั้นสุดท้ายก็ไปว่าไรแต่ว่าเดินไปตามขั้น ในบรรดาพวกนักปฏิบัติรักษาศีลห้านี่ก็คือกัน รักษาศีลแปดคือกัน ที่ทำจิตใจเกิดเป็นสมาธิ อยู่ในความสงบคือกันขาดสติบ่ได้ ก็เทียบไปให้ฟังหลายครั้งก็จังเรือน่ะ กับเรือใหญ่กับขาดหางเสือบ่ได้แล้วก็มีคน กดดันด้วยตลอด เรือมันจะไปตามเป้าหมาย ถ้าเป็นเรือน้อยก็ต้องอาศัยไม้พายกดดันอยู่ตลอดมันจึงตรงไปตามจุดที่หมายที่เราต้องการ ถ้าบ่มีสิ่งเหล่านี้มันก็ขวางล่าขวางวินไปตามเรื่องของจิตพอๆกัน เรื่องของสตินี่เป็นเรื่องใหญ่กว่าหมู่ จนกลัวเขาสิรู้จักธรรมชาติของสติ ว่ามันมีลักษณะอาการอะไรเวลามันเกิดเป็นสติขึ้นมา ว่ามันไม่ได้สื่อมันนี่ตัวธรรมชาติของจริงมันไม่อยู่นี่ นี่เจ้าของไปรู้สติไปรู้อยู่ในธรรมลาดธรรม ค่อยๆ <coughs> มันต้องซื้อหน้าใน มันหลวงปู่ใหญ่คนเคยจำพรรษาไปเรื่อยๆอยู่ในธรรม ธรรมมันไม่ใช่ปากดงเขาเรียกว่าธรรมลาดขาม แต่ย่ามมาแรงย่ามมาเศร้าไม่ใช่เสือก็ตั้งละห้องเป็นแถวอยู่แถวนี้ มันหันมันไปนอนไปออกลูกอยู่หันเสืออยู่ทำต่ำๆมากมันก็ย่างไปหมด ผู้ได้ไปก็ไม่ได้พระเข้าและหนีหลด ญาติเสือ แต่ของไปอยู่หัน20 กว่ามือ มันก็ห้องอยู่แค่นั้น มันก็ย่านเด้อความย่านของมันว่าจะต้องกี่ ย่านเท่าไรยังอดอยู่ อดทนสู้ มันนี่เขาจะจัดเป็นไม้ไผ่เฮ็ดเป็น ที่พักเจ้าหันมันมีฝาไม้ไผ่แอมอะไรเนี่ยอยู่ในถ้ำไปที่แรกมันก็ย่านแน่ แต่เอามุ้งลงแล้วเข้าไปในห้องปิดประตูแล้วเอามุ้งลงแล้วกัน ที่เบาๆไปด้วยว่าย่านไปไหน เมื่อที่แรกเห็นอยู่เมื่อที่สองเปิดประตูออกก่อน เอามุ้งลงคนที่ไข้แน่ มันได้มันไข้ว่าเห็นนะมัน เมื่อหลังในเลิกมุ้งขึ้นเมื่อต่อมาอีก มันย่านหลายกันมันบายไปหมดมันจะบายง่ายใช่ไหมท่าน นั่งอยู่ข้างใน เมื่อหลังไม่อีกทางเข้าไปในห้องมันไข้แน่ เลยพอเขาออกมานั่งอยู่ข้างนอกเลย แง่ใส่ควบย่านนี่แจ้งย่านสั้นได้เลยเงี้ยมันอยู่ผู้เดียว เมื่อยินแต่เสียงสัตว์ห้อง ออกมาอยู่นั่งข้างนอกนั่งได้ย่านก็สู้มันอยู่หันละ ค้นหาว่าผู้ใดเป็นผู้ย่านอยู่นี่ เบิ่งหาวิธีการว่ามันอยู่วันไหนมันย่านมันอยู่หม่องไหนอย่างนี้ ย่านก็เขาว่าว่าย่านก็จะบ่ได้เถอะ ทีหน้าหาวิธีแก้ไขมันอยู่หัน เมื่อหลังมาลงไปเดินจงกรมแต่ก่อนลงมาได้หันขึ้นมา ทางเดินจงกรมมัน อยู่ขึ้นธรรมดา มันไม่ได้ทำ แต่ถ้าไม่ทำก็มี อย่างเมื่อเดินไปเดินนี่ งานเขาขาว่าจะขึ้นเนี่ยมันขาแข็งมาหมด มันยานมันยัง เขาพอได้ก็ แก้ขาไปให้ยังไงน่ะ งานไปแล้วนั่นนี่พอได้ละห้องนี่ละมัน แค่ขาดย่านมั้ง นักเขาอยู่ว่าได้คิดลงเลยเหรอ พอลงแล้วก็ยืนกำหนดยืนทำมันลง มันย่านอะไรไม่มีทางไปเลยย่านก็บ่หนีว่าจะสู้เนาะ ลงให้มันพักผ่อนแล้วมาถอนขึ้นมาบัดนี้ว่าย่านนี่บัดถ้าอาหาร ซ้ำกันนะกับข้าวย่าน นั่งได้ไฟได้กลางคืนไฟมีบ่มีก็ตาม อยู่หันตั้ง3 7 หรือ21มื้อ แต่มันเป็นธรรมกันดารที่สุดเพราะมีน้ำ เวลาย่างเขาย่างออกมีไม้ไผ่ว่ามีไม้ ไม้ลำลงมันล่มพาดเหวอยู่ ย่างล้อหน้าผาไป <coughs> ทำพาดลงหันแล้วก็แล้วว่าจะไปบิณฑบาต แต่งตัวครบชุดเลยผ้าสบงจีวรสังฆาติไปบิณฑบาต ถ้าไปบิณฑบาตประมาณ100 กว่าเศษ150 เศษ ไปถึงทางลงเนี่ยประมาณ60 เซนไปหาบ้านก็เลย50 เซน เรื่องสั้นแล้ว มาปามากกับบ่ย่านอย่างเดียวกัน แต่ว่าไปรู้จักสติอยู่หัน โอ้สติมันเป็นตัวสิโดยเวลามันเกิดขึ้นมา เมื่อสูงสั่นเมื่อไรเรื่องนี้มันแนวรถมันปกปิดเลยหมด นางเดินไปเดินมาอย่างไรก็เป็น ก็ไปเดินจงกรมนั่นแหละ ตอนสิลงมาแต่ว่า6-7 มือมีหมอหนึ่ง อยู่ตรงหน้าอยู่หน้าเขาเจ้าอยู่ใต้เขา ตอนนี้ถ้าหามน้ำกันไปให้แก้หา ก็ได้อาบน้ำแต่ฟังแต่ฟันไม่ได้อาบหรอก อาบเมื่อได้โจกแก้ว โจกไม้ไผ่เอาบังไม้ไผ่ให้เรา น้ำเมื่อเช้ายังลงมาบิณฑบาตมาแต่เช้ามาอาบน้ำแล้วก็จะไปบิณฑบาต ทำแล้วก็กลับขึ้นมาถึงเมื่อแรงก็ เดินจงกรมห่อนแน่แน่ก็ เอาบังปิ้งใส่ น้ำแล้วก็พายขึ้นมากับบาตรกับผ้าสบงจีวร ผ้าทั้งห้า มาแล้วก็ ตอนแรกน่าจะได้ เอาถูตัวเนี่ยจอกนึงจอกไม้ไผ่ อะไรแค่นั้นมือเข้ามาแล้วจะอาบอีก